สวัสดีครับ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอนี่เลยครับ คัน Okuma Similan ตามท้ายด้วยนี่แหละครับ Light POPPING นะฮะ ไม่ใช่ jigging นะ เปลี่ยนแล้วนะ
โอเค
ตัวนี้คือตัวล่าสุดเหมือนกันของ Okuma
ใช่เลยครับ
Similan Light POPPING ทำไมมี สองอันไหม
ก็มี PE สามกับ PE สี่ ครับ
PE สาม กับ PE สี่ มันต่างจากอันดามันตรงไหน
อันนี้มัน light popping ไม่ใช่ pop จริงๆอันนี้มัน
มันจะเบากว่าเล่นเหยื่อเบา
ไม่อ่อนกว่าแต่ pop เล็กกว่า
อ่า pop pop นี่คืออะไร light pop นี่คือเบากว่า
ใช่ของของไม่น่าเหยื่อเบากว่าเลย
อ๋อ เล่นเหยื่อเบากว่า อ่า เรามาแกะดู PE สาม กันก่อน
ครับ
นะครับ มีกี่ความยาว
ก็ PE สามอยู่ที่เจ็ดฟุตสามครับ แล้วก็ PE สี่
พี อี สามเจ็ดฟุตสาม
PE สี่ อยู่ที่เจ็ดฟุตหก
อ๋อ PE สี่ อยู่ที่เจ็ดฟุตหก ต่างกันแค่จุดสาม
จุดสามต่างกันสามนิ้วครับ
สามนิ้ว สามนิ้ว ต่างกันสามนิ้วนะฮะ มีเฉพาะอะไร เบส
spinning ครับ
อ๋อมีเฉพาะ spinning
การการ การตีป๊อปมันถึงมีแค่ spinning อย่างเดียวครับ
ตีป๊อปมีแต่ spinning โอ้โห ออกมานี่ ตรงนี้นี่เซาะร่องไว้ให้เข้านิ้ว เข้ามือได้ง่ายนะฮะ เป็นตูดแฉกมาเลย เมื่อก่อนนี่มันจะมีปลอกหุ้มนี่อีกทีนะเขาก็ไม่ทำละ
ใช่เลยแต่แต่แต่นี่เขาทำเป็น
อ่าทำอย่างนี้เลย คือเข้ากระบอก
อ่า ใช่เลยได้เลย
เรือนี่ก็คือล็อกเลย เข็มขัดก็มีนะ ช่วงหลังนี่เข็มขัดขายดีเหมือนกันนะ อืม ตัวนี้เป็น อี วี เอ นะฮะ ไม้ลูกค้าบางคนเขาเห็นรอยอะรอยแค่นิดเดียวเนี่ย สมมติว่าเป็นรอยเล็บเราเงี้ยนะ เขาจะบอกว่าสินค้ามีตำหนิจริงๆอ่ะมันมีทุกอันเลยนะ
ไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นแบบนี้ครับ
ผมผมจงบอกว่าเนี่ยแหละครับ เนี่ยขนาดเราแกะมาใหม่ๆนะ มันก็จะมีรอยนิดๆหน่อยๆ มันเป็น
มันโดน
เรื่องของปกตินะบางที
มันมันโดนกายครับบางที่บางที่บางที่อาจจะมียุบเข้าไปน้อยนึงครับ
ใช่ใช่ อ่าเนี่ยเนี่ยมันไปโดนลักษณะนี้นะ ไกด์ไปทับกันอย่างนี้ครับ
อ่า
มันอาจจะเป็นรอยนะ แต่มันไม่เป็นไรนะ
มันจะ มันจะยุบเข้าไปน้อยนึงแค่เป็นโฟมครับ
เออ ใช่ มันเป็นโฟม
โฟมที่เราจับไว้ไม่ใช่เป็นดำนี้
อีกหน่อยมันก็จะคืนตัวของมัน มันจะไม่ เขาเรียกว่าอะไร มันจะไม่บุ๋มตลอดหรอก
ใช่เลย
เราใช้ไปใช้ไปเดี๋ยวมันก็หายนะฮะ
เออไม่ใช่เป็นดำนี้
ต้องบอกไว้ก่อน อ่า แต่ถ้ามันเป็นรอยมีดกรีดน่ะ โอเค
อ่าถ้าฉีกอ่ะถ้ามันฉีกอ่ะอ่ะ
เราเราว่าไปอย่างเออ ถ้ามันฉีกนะว่าไปอย่าง แต่ถ้ามันบุ๋มนะ เป็นรอยเล็บหยิกเข้าไปอย่างเงี้ย เราก็
ไม่ดับเพื่อนครับ
ไม่น่า อ่า ไม่ ไม่รับนะ เออ ดูนี่ Similan ตัวนี้มาถึงก็เป็น รีซีท Fuji เลยนะไม้
ใช่แล้ว
อืม ตอก Fuji เลยนะครับ เนื้อแบงค์สีอะไร
ส
สีออกีดำๆเทาๆ
ออก เทาๆครับ
เออ ควันบุหรี่เทาๆ โอคุมาเป็นลายลุง น้ำหนัก น้ำหนักถือว่าเบานะ
เบาๆเลยครับเลยครับ
เบานะ อ่ะ เดี๋ยวขอมานับไกด์ก่อน ไกด์อยู่ในหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัว
เสร็จแล้วครับ
เจ็ดตัว อูเนื้อแบงค์สวยนะ ตัวนี้ถือว่าก็สวยอยู่เลยนะ
สวยครับสวยครับ
อ่า คำว่าซิมิลัน Similan Light POPPING นี่ ตรงเนื้อแบงค์จะออกเป็นสีบรอนซ์เทา เทาเข้มนะ ต้องบอกว่าเทาเข้มเลย เออ ดูดิ ได้สวยเลยอ่ะ เอ๊ะ เบากว่า เนื้อแบงค์ ความหนา หน้าตัดนะครับ ดูครับ ได้ครับ พันดีมากเลยนะ
ใช่ครับ
ดู ไกด์ Fuji ไหม
ไม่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 ใช่การ Fuji ครับมีแต่เรียวสิที่เป็น Fuji อย่างเดียว
อ๋อ มีแต่เรียวซีที่เป็น Fuji อืม ไกด์หกตัว เจ็ดตัว นะ
นะครับ
อ้าว ต่อ ต่อ ต่อโคน อันนี้คือ PE สาม
ปี
ความยาวเท่าไหร่ครับ
เจ็ดจุดสามครับ
เราลืมถ่าย เมื่อกี้
ไปเอา
มองแต่ความสวยของเนื้อผ้านี่ก็แบบสวยจริง ดูแลเคลิ้มเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสปินนะครับ เจ็ดฟุตสาม สองท่อน เวท เอ็ม แอล PE สาม สายอยู่ที่ สิบห้าถึงสี่สิบ ปอนด์ ความยาว เจ็ดฟุตสาม นะ แล้วก็แม็กเหยื่ออยู่ที่ หกสิบ กรัม ดีไหม
ดีครับ
เหมาะสำหรับไงนะ
ไออินซีอินซี
เหยื่ออะไร อินซี
สมัยเอาอินซีเอาไทยส่วนมากจะใช้เหยื่อสี่สิบถึงหกสิบกรัมครับ
สี่สิบหกสิบ กรัม เป็นเหยื่อจิกอะนะ
อ่าพอดีพอดี
หรือว่าเหยื่อมีลิ้น
นะเยอะเจ๊กเลยเยอะมิลินนี่ครับ
อ่า เหยื่อมีลิ้น อย่างเช่นอะไรลาพาร่า ใช้เหยื่ออะไร
ไม่เยอะ
เหยื่อมีลิ้น เหยื่อแถวบนเนี่ยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ค่อยมีนะเป็นเหยื่อโทลิ่งเหรอ
อ๋อ นั้นเหยื่อทอริง
ครับมันจะเป็นลักษณะเหยื่อคาบนะครับ
อย่างนี้ได้ไหม
อ่ามันมันนั่นเมื่อกี้อ่ะ
อ่า อ่า เมื่อกี้เมื่อกี้เราเจอตกในร้านเราก็เลยหยิบใส่กระเป๋าเลย
อ่าเนี่ยอันนี้ ตอนนี้ห้าสิบเจ็ดกรัมครับ
อันเนี้ยห้าสิบเจ็ดกรัมนะ เอาเหยื่ออย่างนี้
ตีได้
นี่
อ่าปกติอินซี
ตีได้นะฮะ
อันนี้ก็ตีได้
แล้วน่าจะจัดโปรเนาะ ซื้อสองคันแรกอะแจกไปก่อนเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะจัดโปรทีหลังนะ รอติดตาม
ดีครับ
อ่ะ ตัวนี้คือ Similan PE
PE สามครับ
สาม PE สาม นะครับ
อ่า
ต่อมาเป็น PE
PE สี่ครั่บ
สี ความยาวอยู่ที่ เจ็ดฟุตหก
ครับ
เมื่อกี้ เจ็ดฟุตสาม อันนี้ เจ็ดฟุตหก ดูแกะครับ ใหม่เลยนะ อันนี้ยังไม่เคยใช้เลยมั้งเนี่ย
มาแล้วไม่มีคนใช้แล้วครับมาที
อ่า น่าดู แกะออกมาครับ คือปลายคันมันต้องอยู่ปากปากซองเลยนะ
ถ้าถ้ามัน
ถ้าถ้ามาจากนี่นะ
ถ้าถ้าไม่ไม่นะยิ่งจะกลายตอนนี้จะไปโดนครับ
อ่าใช่
ไอ้พอนี้ก็มันจะเยอะลงไปเยอะ
ไกด์มันจะไปโดนโดน อี วี เอ ตัวนี้ยุบนะฮะ เขาก็เลยเอาปลายอ่ะ มาอยู่ตรง
มันจะกระแทกกายด้วยครับ
ตรงด้านบนใช่ใช่นะครับ ตัวนี้รูปร่างหน้าตาเหมือนกัน เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูความยาวของโคนคันกันเมื่อกี้เราลืมวัด แต่โคนมันน่าจะเท่ากันนะ
อืม ไม่เท่ากันห่างกันประมาณหนึ่งนิ้วครับ
โอ้ห่างกันนิดเดียวห่างกันนิดเดียว
สองนิ้วสองนิ้ว
ห่างกันนิดเดียว อ่ะ ลองวัดดูซิ
เนี่ยประมาณสักห้าเซนเนี่ย
บ้านเราจะวัดเป็นเซนนะ แต่บ้านฝรั่งนี่วัดเป็นนิ้วใช่ไหม
มีทั้งสองอ่ะตรงนี้ตรงนี้
มีทั้งสอง
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบสามครึ่ง
สามจุดใช่ครับ
อ่ะ เจ็ดสิบสามครึ่ง ความยาวเนี่ยนะครับ
แสดงว่าอันนั้นน่าจะประมาณเจ็ดเจ็ดสิบ
เอาวัดเลยอ่ะ วัดเลยอ่ะ
มีเจ็ดสิบเอ็ดเซนครับ
เจ็ดสิบเอ็ดเซนนะฮะ ไอตัวเจ็ดฟุตสามเนี่ยนะ เจ็ดสิบเอ็ด แต่ตัวเจ็ดฟุตหกเนี่ย อยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดห้า นะครับ ตัวนี้ก็ตอก Fuji เหมือนกันนะครับ ไกด์มีทั้งหมดอยู่ เจ็ดฟุตหก มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวเหมือนกัน หน้าตัดนี่
น่าจะใหญ่ขึ้นครับ
ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นจริง โอเค อ่า เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องหน้าตัดกันไปแล้วนะ เดี๋ยวมาดูสเปคของคันนะฮะ ตัวนี้จะเขียนว่า เอส ไอ นี่คืออะไรไม่รู้นะ
Similan
ซิมิลัน อ๋อ เอส แอล นี่เป็น เอส แอล ตัวใหญ่
นะ I
ใช่ไหมตัว I เหรอ
I Similan เนี่ย
สี่ สี่ สี่
ใช่ S I กับ Similan
อ๋อ ย่อย่อมาจาก สี่ ตัว S ก็เป็นสปินนะฮะ ความยาวอยู่ที่ เจ็ดฟุตหก สองท่อน Action M พี อี สี่ สายที่ควรใช้อยู่ที่ สิบห้าถึงห้าสิบ ปอนด์ แม็กเหยื่อจะอยู่ที่ แปดสิบ กรัม อืม ใส่ได้เยอะขึ้น เหมาะฝั่งอ่าวไทย
ใช่ครับเอาได้
เหมาะฝั่งซิมิลันถ้าเคลื่อนแรงก็
ฮะมันมันมันได้ที่มันได้อยู่อันนี้มัน
ซิมิลันได้อยู่
อันนี้มันได้อยู่แต่ไม่ได้ออกนอก
โอ้เวลาเสียบเข้าไปนี่จะเกิดนี่พอดีเลย
นิดเลยครับ
มิดเลย
ใช่แล้วสวย
ตอนนี้พอดีเลยตรงไหมเนี่ย
มันทำออกมาสวยครับ
สวยเลย
ยังไม่ต้องเลย
แน่นไหม
แน่นอยู่ครับเขาแน่นอยู่ครับ
อืม นี่ครับ PE สี่ เดี๋ยวเราจะมาลองยกกันนะฮะ Cherry and Can Cherry and Can เดี๋ยวให้น้องเชอรี่คนสวยเขาถ่ายวิดีโอให้เราดีกว่า นะฮะ น้องเชอรี่ไว้หนวดไว้เขาไหมน่ะ เอายัง อันนี้คือ PE สาม
ปีสามครับ
ความยาว เจ็ดฟุตสาม
ครับ
นะฮะ ลองดูลองดู ลงแล้วนะ ยกยัง โอ้ PE สาม นี่ก็ถือว่าตึงตึงอยู่นะ
ได้อยู่ ดึงดึงอยู่ครับดึงอยู่ครับ
เฮ้ย อันนี้ก็ตึงนะ
สวยอยู่ครับ ลองสวยด้วย
จิกได้ใช่ไหมตัวเนี้ย
อันนี้มันไม่ใช่จิกครับ
มันแข็งเลยเนาะ ถ้าเอาไปจิกนะ
มันมันมันไม่คันขาดครับ
เอาไปคันแคสแล้วกันนะ อันนี้คือ Okuma Similan Light POPPING นะฮะ อ่า โอ้ ถือว่าโอเค
โอเคอยู่ครับ
ลงถึงเขาเรียกว่าอะไร
ลงขึ้นโคนเลยอ่ะ
โคนเกือบโคน แต่สีนี่น่าจะแข็งนะ
แข็งกว่าครับแน่นอนครับ
แล้วเมื่อกี้เราลองเล่นกับคันอะไรนะ Dogtooth ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
อ่า อันนี้ PE สี่ โอ้โห ไม่ทันอะไรจะยก
โอ้อันนี้ดึงกว่าเยอะ
อันนี้รู้สึกเบา
แต่แต่แต่ว่าดึงกว่า
อันนี้มือผมอะรู้สึกเบา
ใช่แล้ว
อันเนี้ย แต่ไม้อะหนักใช่ไหม
ดึงกว่าเยอะ หนักหนัก
เออ ใช่
อันนี้อันนี้
ไม้อะแต่ผมรู้สึกเบา
มา มาได้แต่ประมาณครึ่งคันอ่ะแข็งขวาโคนแข็งกว่าเยอะ
เออ โค้งสวยไหมเชอรี่
สวยค่ะ
สวยนะ แต่เจ็บมือมากเลยนะ แต่รู้สึกว่า <laughs> เฮ้ยไว้
<laughs>
อันเนี้ยเรารู้สึกว่า เหมือนออกแรงไม่เยอะ แต่ไม้อะงัดดิ งัดแล้วใช่ไหมอืม
หนักแล้วหนักแล้ว
แต่ไม้จะรู้สึกเยอะ แต่ผมอะรู้สึกไม่ค่อยเยอะ เออ เด ขออีกอย่างได้ไหม ขอลองอันนี้อีกทีดิ
อันนี้แต่
ตัวนี้คืออะไรอ่ะ
พี อี ซี อ่ะ
เออ พี อี สี่ Dog Tooth
เราทูไลท์
Dog Tooth Light พี อี อะไรนะ พี สี่ เหมือนกัน
พี อีซี ครับใช่ครับ
ไป ไอ้คันนี้นุ่มกว่าว่ะ
อันนั้น อันนั้นอันนั้นแข็งกว่า
เออ อันนี้นุ่มกว่า
ซิมซิมนั้นแข็งกว่าหน่อย
คันนี้นุ่ม
มันมันดำจากซิมมันยาวกว่าด้วยครับ
เออ อันนี้นุ่มนะ อันนี้นุ่มแบบสายนุ่มนวล สาย smooth แต่อันนี้จะ
ใช่ใช่แล้ว
โอ้โห ดูเนื้อ blank ดิ
ดู
เนื้อ blank ตัวซิมิลันน่ะจะใหญ่กว่า
ดู ดู ดูดำจับอ่ะ
เออ
สั้นกว่ายังเยอะดอกทูอะ
แต่ถ้าเป็นเราเราชอบด้ามยาวๆอ่ะ จังหวะที่มันเลื่อนเข้าเลื่อนออกมันมีไง
แต่ได้อยู่
ได้ มันได้ มันได้ทั้งคู่แล้วแต่คนชอบเนาะ เออ ใช่ ใช่ แต่เรา
เยอะ
ชอบโอคุมา แต่ Pioneer ดูแบบเหมือนออกเป็นสายหวานๆนะ เออ มา เรามาพูดถึงเรื่องราคา
ครับ
ของคัน Similan Light POPPING นะฮะ กับ PE สาม และก็ PE สี่ นะครับ PE สาม ราคาอยู่ที่
สองพันหนึ่งร้อย
สองพันหนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าเป็น PE สี่ ราคาอยู่ที่
สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ต่างกันแค่ เก้าสิบ
เก้าสิบบาทใช่แล้ว
บาท ค่าส่งอะ
ค่าสองร้อยแปดสิบ
ค่าส่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ไกด์ใหญ่อยู่นะ เนี่ย
น่าจะใส่
ลองวัดดิเนี่ย
สองสองนิ้วครึ่งได้อยู่
ลองวัดดิ
ว่าใส่สองนิ้วครึ่งได้
เนี่ย เวลาจะใส่ท่อเราต้องดูที่ไกด์นะฮะ ไกด์นี่คือใหญ่สุดละ ต้องสามนิ้วนะ
ชื่อ
นี่นะครับ
ชา ชามยืดราคาส่งสองร้อย
อืม ค่าส่งสองร้อยนะครับ ค่าส่งสองร้อยนะ ใส่ท่อสามนิ้วให้
แล้ว
นะครับ กับคัน Similan Light POPPING ราคาอยู่ที่ PE สาม อยู่ที่ราคา สองพันหนึ่งร้อยบาท
สองพันหนึ่งร้อย
ถ้าเป็น PE สี่ ราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท
ครับ
ค่าจัดส่งใส่ท่อ PVC ท่อละคันละนะ สองร้อย บาทนะครับ สองร้อย บาทนี่ยังไม่รวมค่าคันนะ <laughs> บางคนคิดว่า สองร้อย บาท เอาละ ไปกันก่อน ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามครับ Similan Light POPPING